เอางี้นะ เดือนหน้าจะต้องกลับมาไลฟ์ ROV เนี่ย แล้วเราก็ต้องมาขัดเกลาฝีมือไง เพราะว่าเล่นในมือถือเนี่ยก็เล่นยากและ ในคอมก็เล่นไม่ได้ นอยว่ะ จะลองกับตัวอะไรดีอ่ะทุกคน อันนี้ใครอ่ะ ลอเลี้ยวเหรอ ลอเลี้ยวใส่กางเกง เราเคยทำ skin นี้ไปหรือยังนะทุกคน ลืม ทุกคนแจ๊ดเคยทำ skin นี้ไปหรือยังวะ ลืมอ่ะช่างมันช่างมันถือว่าเราลองมาแบบว่า warm แล้วกันเนาะทุกคนก่อนจะมาไลฟ์ในเดือนหน้า ก่อนจะดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมมานำเสนอ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนกันเลยทีเดียว และเติมเกม ROV บนเว็บเนี่ย รับไปเลย Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เฮ้ย คุณหนูอย่างเราๆเนี่ยผ่อนฉ่ำแน่นอน นอกจากนี้ยังเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมเลยนะแม่จ๋าจ่ายได้หลายช่องทางด้วย แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และในไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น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 คือทุกคนจะไม่ได้คิดไปเองปะรู้สึกช่วงเนี้ยอาทิตย์เนี้ยที่กลับมาเล่นน่ะทำไมเสียงในเกมมันดูซ้อนๆแปลกๆหรือว่าหูฟังไม่ดีวะเหมือนนี่เสียงซ้อนนะไม่ว่าจะเป็นเสียงอะไรก็ตามเอฟเฟกต์เสียง skill เสียงแบบว่าคนพากย์ที่แบบว่าฆ่าใครได้เนี่ยหรือว่าเป็นธีมของ ROV วะให้มีความแบบว่าไซเบอร์อย่างเงี้ยหรอหรือเสียงมันซ้อนวะงง อันนี้คือใครเป็นบ้างอะบอกกันได้นะหรือว่าจะเป็นที่หูฟังวะไม่เข้าใจเหมือนกัน เกมเริ่มแล้วค่ะ มาดูกันว่าฉันเนี่ยจะเป็นลอเรียวที่สง่างามหรือจะเป็นคลิปติดปีกกันแน่นะอัพอะไรดีอะอัพหนึ่งแล้วกันเนาะเนี่ยเหมือนเสียงซ้อนเลยอะหรือว่าเสียงมันซ้อนแล้วทุกคนใครรู้บ้างหรือฉันทำอะไรผิดเราเจอใครอะทุกคนอุ้ยเจอซาต้าเหรอลำแสงดัดสันดานโอ้ย อุ้ยมันสวยจังเลยอะเฮ้ย skin สวยมาก ดัดสันดานสักหน่อยนึงฉันได้เสียงซ้อนจริงๆนะทุกคนหรือว่าฉันตั้งค่าอะไรผิดบางอย่างตีปูแป๊บเจอแน่ แวบไปแวบมาเหมือนผีลำแสงดัดสันดานอย่ามั่นนะคะอีนกออกอุ้ยอีปูไว้ อุ้ยข้างบนแย่แล้วอุ้ยมันแย่งเราแน่เลยอีเนี่ย ของฉันจ้ะอย่ามั่นอีนี่จะมาขโมยปูฉันไงอีจันดาน โอ้ยพายุมันโหดมากอุ้ย skin มันสวยเอฟเฟกต์มันสวยอะแต่ว่านะถ้าอีนี่มาเราต้องมีแบบว่าแช่ตัวเองไหมเนี่ยเพื่อกันไม่ให้มันกดเราเป็น ATM อะอีนี่ออกไปโอ้เบียวเบียวตาเบี้ยวโอ้โอ้โอ้เอานิ้วหลุดนิ้วหลุด นิ้วหลุดจากการบังคับมันจะกินเราไงอีนี่เราสวยขนาดนี้บินแน่บินแน่บินใส่มินะแน่อู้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 โอ้โอ้ โอ้เอาละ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  ตาฉันบ้างหัว หัวหัวเฮเฮเลเฮเฮเฮอุ้ยเราลืมไปเรามี ulti เมื่อกี้เราเดินมาโง่ๆเลยอะลืมเอาจริงในรอบนี้เมื่อกี้แค่บอกว่าลืมว่าเราใช้ ulti ได้เดินไปเฉยๆอะแล้วนิ้วทำไมมันชอบหลุดออกจากจอเนี่ยโอ้ยเล่นในมือถือยากจังวะกดไปกดมานิ้วหลุดเราขึ้นบนบ้างดีกว่าเราไม่ได้ขึ้นบนเลยอุ้ยอู้อู้เหยียบกันเหยียบกันยังไงยังไงมีใครมาไหมเหยียบหน่อยเหยียบหน่อยระวังอุ้ยนกมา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 มันบินแน่เจ๊มันบินแน่จะเอาเลยเหรอ มันเข้าพุ่มไม่ได้แล้วเหรอโอ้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 ยโอ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนฮึบฮึบเฮเละโอ้ยมันจะยิงฉัน แล้ว10 วิอะ10 วิขอ10 วิได้ไหมอะเจ๊10 วิ10 วิขอ10 วิใครวะใครวะมันจะบินมันจะบินอีกแล้วมัน cooldown เร็วนะแกกำลังไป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 แล้วอุ้ยติดอุ้ยบังคับยากจังนิ้วใหญ่อย่าแย่งเงินฉันแต่ก็อย่าแย่งเงินฉันด้วยดิจนค่ะเมดเนี่ยฮึบฮึบเฮเละ อีนี่ต้องโดนดัดสันดานค่ะอุ้ยตรงกลาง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 เอาบนก่อนบนก่อนกลางมันกันไปแล้วนี่คลิปกันนะเข้าคลิปกันนะเข้าเลิศมากพอสอเอาเลยรถเราเข้ารถถังเราเข้าแล้วเอาเลยไอ้นั่นไม่กันให้ฉันหน่อยละโอ้ยพังพังป้อมกูบ้านกูไม่นะจะไม่ขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะหลามจะให้ฉันเข้าไม่ได้จ้าเข้าเลยเข้าเลย โอ้โหโหโอ้ยไอ้นี่ก็มาช้าจังเลยเนี่ยสั่งมาตั้งนานแล้วเนี่ยจะบ้าตายลูกแก้วคะสั่ง EMS ไปนะคะไม่ช้าจังเลยอ่ะโอ้ยแล้วใครจะไปสู้ได้ไหนอีนกตอนนี้มันบินฉ่ำอ่ะมาแล้วมาอีนกเจอกูหน่อยค่ะจะดับมั่นให้ได้โอ้เอาเลยดันกลางดันกลางเอาเลยข้างบนเอาเลยเอาเลยหนูจะกันล่างให้หนูจะกันกลางให้เองแตกวะนะแตกดิแตกดิแตกดิมานกมามานกมานกนกมานี่มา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 นกแน่จริงก็มาค่ะ อะไรเอ่ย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 เอาตากูค่ะตากูค่ะอู้ เอาจะไปไหนยะมึงอ่ะคือมือเป็นอะไรยะคือ auto แล้วปลาไปไหนยะโอ้ยคือมัน auto มันล็อกอะไรมั่วตัวหมดเลยอ่ะคือต้องให้เอานิ้วปัดเองเหรอแล้วเขาจะปัดได้เพิ่งจะกลับมาเล่นในมือถืออ่ะ เมื่อกี้คือนกเหวอแล้วนะเมื่อกี้มันควรจะเป็นเราที่ชนะด้วยซ้ำรอบนี้ไม่พลาดแน่นกยังไม่เล่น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 ยังไม่มียังไม่มี โอ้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 ยอะไรเนี่ย มือเป็นอะไรอ่ะ คือมันปัดไม่ไปอ่ะเดี๋ยวขอลองแบบว่าใช้แป้งนะป้าเขาบอกว่าต้องใช้แป้งเหรอ อ่ะโบกแม่งอูขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะเลยมือถือกูคือมันปัดไม่ไปอ่ะคืองงอ่ะทำไมอ่ะคือแบบจะสะบัดนิ้วมันไม่ไปอ่ะมันเหมือนมันจับไม่ติด skill อ่ะเอาใหม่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  ขอบ้างดิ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 เออขอบ้างดิขอบ้างดิมามือกูเลื่อนแล้วมือกูเลื่อนมือกูเลื่อนมือกูเลื่อนแล้วมือกูเลื่อนแล้วมือกูเลื่อนแล้วมาขอกูบ้างขอกูบ้างขอกูบ้างดิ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 เออ อุ้ยอย่าอย่าอย่าเข้าพุ่ม อีดอกนี่มัน มึงเป็นแหลบกูนักหนาเป็นแหลบกูมากปะเนี่ยเอาดีว่าทุกคนอยากเห็นจอมังจอขาวโบ๊ะเลยแต่พอโรยแป้งเรารู้สึกว่าสะบัดง่ายขึ้นนะมาจ้าว่ะมาจ้ากับขิดอุ้ยบูไม่มาจ้าขิดเดี๋ยวเพิ่งบวกกันขอก่อนขอก่อนเจ๊หนูขอก่อนมาหนูพร้อมแล้วไม่เจ๊ไม่ ไปไหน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 อู้ อู้อุ้ยมันปลาอะไรมาฉ่ำเลยอ่ะอู้อู้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย ขอกลับก่อนขอกลับก่อนเป็นไงแผนลวงหลอกไม่เพื่อนฆ่ามันคือแผนของฉันเฮ้ยกลับมากลับมามาขอกินด้วย อุ้ยเจอไอ้นั่นว่ะมันจะเอาอะไรไปสู้มันอุ้ย3 คนอู้โห ตายแน่นอน อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสิทธินะ มีสิทธินะเจ๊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 ไปไหน มาขอท่วงมันลังนิดนึงอีนกแน่จริงออกมาอีนกแสกผีนึกว่าไม่เห็นหรอนึกว่าไม่เห็นหรอคะ อุ้ยมันยิงเข้ากระบาลเลยเมื่อกี้ยังโหดอุ้ยคือเมื่อกี้โดนอีเนี่ยอีเอลสูอะปั้งเข้าหน้าเลยอะเฮ้ยอีนกมันจะเหิมเกิม shutdown สักทีดิคือเราสู้นกตัวตัวได้อยู่นะแต่เราโดนเอลสูอะเต็มหน้าเลยเมื่อกี้หน้าแหก อุ้ยมาจ้าทำอะไรมาจ้ามาจ้าทำอะไรมาจ้ามาเอาอะไรมาเอาอะไรกันมาเอาอะไรไปไหนไปลำแสงดัดสันดาน อุ้ยทำไมมันแบบ ฟึบฟับฟึบฟับอยู่อย่างนั้นวะเอาแม่งดิตอนนี้คือทีมเราคือบุกฉ่ำมากรอด้วยไปด้วยดิวะขอไปด้วยเจ ไอ้ป้อมในได้ปะโคตรจะเลิศโคตรจะเลิศอีนั่นไปแล้วอีนั่นไปแล้วอุ้ยกลับมากลับมาเจ๊กลับมา อย่านะอุ้ยมันแรงจัง <laughs> มันกูกระโดดเข้ามารับของแล้วเนี่ยเร็วๆๆๆๆๆไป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 คองหนูหยิบให้หนูหยิบให้หนูจกตาให้ ว้ายชนะแล้วอะ อู้ เอ้ากูไม่น่าเลยนึกว่าบินมันตกเครื่องมันตกเครื่องอ่ะโอ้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  มันโอ้ยมัน carry 2 ตัวโอ้โอ้โอ้ขอบคุณมีนะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนผู้หญิงคนนี้อ๋อมัน carry 2เหรอเนี่ยก็ว่าอยู่มันซอยยับเลยแหละมันเลิศเลยแหละมันซอยเลิศเลยแหละโอเคตามไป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 ตามด้วยกูตามด้วยดิมีนะนำทัพว่ะเจ๊หนูขอมั่งดิวะ โอ้โห ขอมั่งแล้วกันแอะแช่ หวาแล้วก็ไปแล้วว้า <laughs> อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยลำแสงดัดสันดานหน่อยอีนี่นี่อย่ามั่นอะไรคะหลอดมาเอาอะไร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  เฮ้ยพอเล่นได้อยู่นะเว้ยแก คือไม่ได้เล่นนานเนี่ยเล่นมือถือเล่นยากจังวะหรือมือถือเราเน่าวะคือเดี๋ยวเดือนหน้าเป็นต้นไปนะจะมาไลฟ์นะเป็นเอาอีกสักประมาณกี่ไลฟ์ดี4ไลฟ์เนาะ4ไลฟ์ต่อเดือนนะคะทุกคน4ไลฟ์ต่อเดือนนะแล้วก็อาจจะไลฟ์เป็นอังคารศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะทุกคนเป็น4ไลฟ์ต่อเดือนนะคะก็มาเล่นกันได้นะเหมือนเดิมเลยจะมาไลฟ์ ROV บ่อยๆขึ้นนะแต่วันนี้ทำให้เราเห็นแล้วว่าเราก็ยังคงเป็น คลิปติดปีกเหมือนเดิม <laughs> คือมันงงอ่ะมันลืมอ่ะแล้วสะบัดมงสะบัด skill ไม่ไปอ่ะสะบัดปุ๊บเอาไม่ไปงงมาก